เอ้า ตักเสร็จแล้ว อืม ทำเองทำเร็วทำไว ทำง่ายสุดๆนะคะ
Nice.
ขนมจีน น้ำยาป่า น้ำยา ใส่ เท้าไก่ ใส่เลือด ใส่ลูกชิ้น ทำเสร็จภายใน ห้านาที
เจถ้าน้ำส้มด้วยไหม อะไรเงี้ยอันนี้เจหนูไปเอาให้หนู
มันเร็วเพราะว่าเรามีเครื่อง เครื่องแกงสำเร็จเรียบร้อย แต่ว่าเราต้องซื้อพวกอะไรที่เราอยากใส่อะค่ะ เราก็ซื้อมาเติม ขออนุญาตใช้มือนะ ล้างมือแล้ว อืม อันนี้เป็นน้ำยาป่า เขาจะมีน้ำยากะทิด้วยนะ แต่ว่าน้ำยาป่าเขาจะมีปลาร้า อันนี้ในหม้อใส่ไปสอง พริกแกงไปสองซองนะคะ ขอเติมพริกนิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่ามันเค็มแล้ว สองซอง ต้องลองกะกันดูถ้าใครชอบเข้มข้นกว่านี้ เค็มกว่านี้ก็อาจจะ หม้อนี้ก็อาจจะสามซองนะคะ อย่างนี้สะดวกเนาะ ทำกินง่ายๆ ชิมหมดแล้ว confirm อร่อย ทำง่าย ไม่ยุ่งยาก แล้วก็รสชาติไม่ต้องไปปรุงอะไรเพิ่มนะคะ นอกจากว่าใครแบบอยากเผ็ดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ก็เติมพริกป่นได้อะไรเงี้ยนะคะ อ่า แต่สำหรับเปิ้ลอะพอดีเลยนะคะ ทำง่ายมาก มียี่ห้อมีอะไรบอกในคอมเมนต์นะคะ